ถามหนึ่งอย่าง ผมได้ยินระบบนี้มาผมไม่แน่ใจว่ามันคือระบบอะไร MPM Connect ตัวเนี้ยคือระบบอะไรสำคัญยังไงบ้างฮะ
ครับMPM Connect คืออะไรนะครับก็จริงๆคำว่า MPM เนี่ยนะครับมาจากคำว่า Multi Purpose Marketing นะครับหรือว่าการตลาดที่เราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ
ฮะ ครับครับ
Connect คือการเชื่อมต่อนะครับเราจะเชื่อมต่อนะครับ
อืม
การทำตลาดทุกแพลตฟอร์มนะครับมาอยู่ในตัวระบบ MPM Connect นะครับ
ครับ
MPM Connect ก็คือระบบซอฟต์แวร์ที่ ดูแล ในการทำตลาดสินค้าของนักธุรกิจ Happy MPM นั่นเองนะครับตัวระบบมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับแพลตฟอร์มการซื้อสินค้านะครับปกติทั่วๆไปนะครับ
อืม
มีเว็บไซต์ให้นะครับอันนี้ก็เป็นระบบทั่วๆไปแต่สิ่งที่ทำให้
ครับ
MPM Connect โดดเด่นนั่นคือเรามีการใส่ระบบ e-commerce นะครับเข้าไปในระบบ MPM Connect นะครับเรามี 2ระบบตะกร้าสินค้านะครับอย่างบนหน้าจอนี้นี่เป็นระบบretail
อืม
นะครับเป็น e-commerce แบบ retail นะครับ e-commerce retail เนี่ย จะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นเฉพาะราคาปลีกไม่ได้เห็นคะแนนสินค้าไม่ได้เห็นโปรโมชั่นและก็ ผู้ที่เข้ารับชมผ่านลิงก์นี้เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้เห็นสิทธิประโยชน์ต่างๆเพราะคนที่เข้ารับชมคือมีสถานะเป็นลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคนะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์นี้นะครับผ่านลิงก์นี้เลยเนี่ยนะครับ MPM Connect เนี่ยนะครับระบบจะเก็บคะแนนสินค้าให้นะครับแล้วก็สามารถเก็บ
ครับ อืม
กำไรขายปลีกส่วนต่างแล้วก็โอนนะครับโอนกำไรส่วนต่างเนี่ยนะครับเข้าไปพร้อมกับค่าคอมมิชชั่นในแผนธุรกิจ Happy MPM จุดเด่นคือ สมาชิกของเราที่กำลังจะเริ่มต้นมาทำธุรกิจไม่ต้องเสียเวลาไป ลงทุนทำ e-commerce ไปทำ ระบบชำระเงินกับธนาคารที่มีต้นทุนสูงมากต่อปีทุกท่านสามารถมาเริ่มต้นนะครับใช้ระบบ
ครับ
ของ Happy MPM ผ่าน MPM Connect เลยแล้วก็ที่อยู่บนหน้าจอนี่เป็นระบบสมาชิกนะครับก็จะเห็นความแตกต่าง จะเห็นสินค้าราคาสมาชิกนะครับจะเห็นคะแนนนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์โปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะครับก็จะแตกต่างกันไป นะครับต้องบอกว่าตรงนี้จะประหยัดต้นทุนนะครับประหยัดคนด้วยแล้วก็ตัว MPM Connect เนี่ยนะครับจะเชื่อมต่อกับระบบ Fulfillment ของเรานะครับเรามีการพัฒนาคลัง
ครับ
Fulfillment เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ใช่ครับแล้วก็
โอ้
คลัง Fulfillment ของ Happy MPM เนี่ยก็ได้ทำการพัฒนาโปรแกรมนะครับเชื่อมต่อ API กับขนส่งในประเทศถึง5เจ้า
ครับ
นะครับในประเทศเนี่ยเราเชื่อมต่อ
อืม
API กัน5เจ้าแล้วก็มีต่างประเทศอีก1เจ้าและปัจจุบันเนี่ยนะครับการทำตลาด Happy MPM ก็ สามารถทำตลาด ไปยังต่างประเทศได้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมได้รับคำชมจากสมาชิกครับสมาชิกชื่นชม สมาชิกมีการส่งลิงก์สินค้าที่ผมได้เรียนแจ้งเนี่ยนะครับไปที่ประเทศออสเตรเลีย
ครับ
คนออสเตรเลียสั่งซื้อระบบ Happy MPM ใช้เวลาเพียงแค่5วันครับ นะครับใช้เวลาเพียงแค่ 5วันในการส่งมอบสินค้าออเดอร์นี้ไปยังลูกค้าที่ออสเตรเลีย
อืม ครับ
ครับเราเพิ่งเปิดตัวระบบนี้วันที่ 4 สิงหานะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงที่เรากำลัง educate นะครับ educate ให้ความรู้กับสมาชิกแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับหลายท่านก็มาใช้เครื่องมือตัว
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าเป็น e-commerce สินค้านะครับก็ส่งลิงก์ตามไลน์กลุ่มเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนช่วยอุดหนุนพอสั่งซื้อเข้ามามันก็มีกำไรขายปลีกด้วยแล้วก็มีคะแนนสินค้าที่เก็บไว้ให้เป็นทั้งคะแนนสินค้าเปลี่ยนเป็นคอมมิชชั่นรวมถึงสะสมคะแนนไปเที่ยวด้วยนะครับก็เริ่มเกิดผลลัพธ์สมาชิกก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาไม่ต้องเสียเวลาไปลงทุนทำเว็บไซต์หรือว่าจ้างแอดมินเลยนะครับ2ก็คือเรามี
ครับ ครับ อืม
sales page ธุรกิจให้ซึ่งข้อมูลอัปเดตมากนะครับถ้าเข้าไปดู sales page ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ จะเห็นความแตกต่างเลยเราไม่ใช่แค่ว่าจะขายแต่ธุรกิจอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราให้วิธีการเราให้เครื่องมือเราให้ตารางฝึกอบรมนะครับ
ครับ อืม
ทั้งออนไลน์ออฟไลน์อยู่ใน sales page หมดเลยแล้วก็ฝังไว้กับแล้วก็มีฟังก์ชันสมัครสมาชิกที่ผมเรียนแจ้งไว้เนี่ยนะครับอยู่บนเว็บไซต์
ครับ
sales page ด้วยเวลาออกพื้นที่ไปเจอคนนะครับไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟไปเจอที่ออฟฟิศเนี่ยปุ๊บปั๊บก็เรียกว่าสามารถเคลื่อนสมัครกันได้แล้วนะครับก็สมาชิกตื่นเต้นมากครับตอนนี้กับระบบ
อืม ครับ
MPM Connect
ครับเพราะว่าเชื่อแล้วฮะเมื่อสักครู่นี้ก็มีคนแอบพิมพ์เข้ามาเหมือนกันบอกว่าเป็นระบบที่ทำให้นักธุรกิจเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะฮะ